จำเลยที่หนึ่งกู้ยืมเงินโจทก์ สองหมื่น บาท โจทก์คิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละสิบต่อเดือน จำเลยที่หนึ่งชำระดอกเบี้ยแก่โจทก์ประมาณ ห้าหมื่น บาท เมื่อจำเลยที่หนึ่งหยุดชำระดอกเบี้ยดังกล่าว โจทก์จึงนำสัญญาหรือแบบฟอร์มสัญญากู้ยืมเงินที่จำเลยที่หนึ่งลงลายมือชื่อไว้ และแบบฟอร์มสัญญาค้ำประกันที่จำเลยที่สองพิมพ์ลายนิ้วมือไว้มากรอกข้อความในภายหลังเกินกว่าความเป็นจริง โดยจำเลยทั้งสองมิได้รู้เห็นยินยอมด้วย สัญญากู้เงินและสัญญาค้ำประกันจึงเป็นเอกสารปลอม ถือว่าการกู้ยืมเงินและการค้ำประกันคดีนี้ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ โจทก์จึงไม่อาจฟ้องบังคับให้จำเลยทั้งสองชำระต้นเงิน พร้อมดอกเบี้ยจ่ายโจทก์ได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หกร้อยห้าสิบสาม และมาตรา หกร้อยแปดสิบ วรรคสอง ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าร้อยห้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ